พอเราแก้ตรงวาล์วเสร็จนะครับเราก็มาด้านนี้นะครับผม ด้านฝั่งนี้นะครับ
ด้านเม็ด
นี่ด้านฝั่งชามเม็ดเนี่ยผมล้างให้เรียบร้อยนะครับ ล้างชุดข้างให้เรียบร้อยนะครับ
เหลือ
ด้วยน้ำยาพิเศษนะครับผม น้ำยาพิเศษ ด้วยน้ำยาพิเศษ <laughs> เอาแค่สีก็พอแล้วนะครับ นี่นะ สะอาดเลยนะครับ ปัญหาก็คือ รถที่เขามีเสียงดังด้านชุดข้างนะ นี่นะครับผมพามาดู คือมันจะมี ปัญหาชุดชามมันเสียเนาะ
กระเป๋าตั้ง
เนี่ย
ได้ โยกกระเป๋าตั้งเอาให้เลย
ชุดชามมันเสีย
ของข่อยบ่ได้แล้วของข่อยมี
นะครับผม แล้วก็เบ้ามันหลวมนะ
แต่ว่าเจ้าสิไปเอากระเป๋าตั้งอีกมีปัญญาอยู่บ่มันบ่
เนี่ยฮะ
บ่หูเดียว
นี่นะครับ
บ่ได้
เนี่ย
ปีมันเดียว แลนรถมันดีเด็ด
จะคอนแบบนี้นะครับ
ร้อยได้
นี่นะสกูปปี้นะครับสกูปปี้ไอนะในรุ่นนี้นะครับ
นั่งมา
เนี่ย
นั่งมาเอาบ่ได้เลย
ก็เลย ให้พี่เขาไปซื้อมาใหม่นะครับพี่เขาเลยซื้อมาทั้งชุดเลยนะ
ได้แคบแค่หรอ
พี่เขาเลยซื้อชุดมาใหม่เลยนี่
เรามาเราอยู่ไกล
ซื้อชุดมาใหม่เนี่ยนะชุดใหม่เลย
สวนแม่น
นะครับมีเม็ดเดิม
บอกของผมเห็นแต่ว่ามันสี่
นะฮะ เม็ดเดิมนี่ใช้ทนมากนะครับผม
เปอร์เซ็นต์ผม 100% เนี่ยจาก
นี่นะ
เออมันสิลด
100% จะเหลือ90 95 92 93 ลดลง
มันสิลดลง
แต
ห้ามเกิน 85% ในการปั่นงาน
กหมดเลยนะครับ แตกกี่เม็ดนะครับ
มันจะถือว่าเห็นงาน
เออมันสิ
3 4 5
ผมตั้งออโต้
มันหน่อยลงหน่อยลง
6 เม็ดที่6เกือบแตกนะครับผม
เขา ต้องรับ
แตกไป5เม็ดนะนี่นะฮะ
บ่มี
ก็พ่อได้ปัดตัวสองตัว
นะ
คิดว่า
ก็
ลงหลายแล้ว
ถอดออกมาแล้วก็ล้างชุดข้างให้เขาเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม
ตัวอีกมัน คือจะปัดอีกแต่ว่าผมไม่ค่อยปัดสมาโอ้มันจะดังออโต้ไปเลย
แล้วก็ซื้อเม็ดมาเปลี่ยนใหม่นะของสกูปปี้ไอนะครับ
แต่นับว่านปัดเลยว่านก็ได้
แต่ว่าเส้นทางนี้ผมก็ปัดตลอด
KVB นะครับ 900
ว่านก็ดี
แล้วก็แกนด้วยนะที่เขาซื้อมาเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ
มันติดรถมันหา
อันนี้
กันบ่ล่ะ มันเป็นเหลือ
โอเคเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับนี่นะให้ดูความสะอาด
ไป 35 บาทมันเหลือ 22 บาท
นะครับผมระดับหนึ่งนะครับรีบๆนะครับ
ติดรถ ว่าติดรถ300รวมกัน
นะฮะพอเม็ดแตกนะครับเราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยฮะตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะ แหว่งตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับแล้วก็เอา หินเจียนะขัดนะครับหินเจียลงเลยนะครับแล้วขัด ไม่ให้มันคมนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะประกบไปแบบนี้แหละนี่ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะ สายพานก็ไม่สะบัดนะครับ ดังแต่ทะเบียนน่ะ ไอ้ยาวอยู่เนี่ย เออ
เงียบอยู่เงียบอยู่
เงียบดีอยู่ โอเคไม่สะบัดเลยเนาะ
เออแต่เงียบนะแต่ว่าต้องดูเวลาร้อน
โอเคนะครับ ฮะ
ต้องคอยดูเวลาร้อนอีกทีหนึ่งว่ามันจะดังไหม
ต้องดูเวลาร้อนจริงว่าจะดังไหมนะครับจากตอนแรกที่ดังนะครับผมรู้สึกว่ายังไงบ้างครับพี่พอใจไหม
รู้สึกว่าโอเคเงียบขึ้น
พอ โอเค
ตอนแรกดังมากเลยเสียงตัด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 
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับนี่นะงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมประกอบให้พี่เขาไปทำงานต่อก่อนนะครับผม นะฮะ ก็ถือว่าทำ สำเร็จนะครับก็คือว่าเป็นที่ ชุดข้างด้วยแล้วก็
แต่ดังมาก
ชุดวาล์วด้วยนะครับ กับป้ายทะเบียนหลวมด้วย อาจจะหลอกเรานะดังแก๊ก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 นะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเชื่อมอีก
<laughs> โอเคนะครับไปแล้วนะครับผม